ลุงเป็นอัมพาต
อ่า
ขาเดินไม่ได้ขานี่ชาครึ่งล่างชาเลย
อ่า กินเข้าไป
สั่งไปสองถุง
อ่ากินเข้าไปไหม
สบายเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
แขนก็หยิบไม่ได้ ชาหมดเลยทั้งตัว
อ่ะ
ใครไม่เคยกินข้าวเกรียบจิ้มน้ำจิ้มนะลองไปชิมดูแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันมิติใหม่อ่ะมันไม่ได้กินเพลินๆอ่ะมันกินแล้ว
เออ
เออเออเออ
ก็แบบ
มีรสชาติมี
เออเป็นเชียงใหม่
แม่ใหญ่ลำปางแม่แสบพิจิตรแม่เบนปัตตานี อย่ามาเร็วสิก็ได้แค่นี้แหละถ้ามาเร็วตอนนี้ก็ก็ว่าวว่าวอยู่
ทุกวันไม่ใช่ เนี่ยก็เหมือนกับเราเอาสารที่ในลูกมันอะไปเคลือบลองกินมะนาวดู แล้วบอกรสชาติว่าเป็นยังไง อย่าเพิ่งกลืนนะเอามึงลองดูเป็นไงรสชาติ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เวอร์
เฮ้ยแม่งมันหวานมากเว้ย
เอาเทสใหญ่เลยเว้ย นี่ผมเอามาแกล้งพวกคุณนะโอ้โหดู
หรือว่าลิ้นผมเสียไปแล้ววะ
อะไรวะ
ไปโรงพยาบาลดีกว่าเหี้ยว่าลิ้นพังแล้ว
สุขภาพเหรอ
ลิ้นพังแล้ว สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ occtrip โอ้พวกเรานี่ไม่เจอกันมานานมากแล้วนะเบน
ไม่ได้ออกคลิปมาหลายเดือนตั้งแต่โควิดเนี่ย
ตั้งแต่โควิดมาไอ้นู่นนี่นั่นโอ้นี่ก็ไปจูบถนนมา ก็เรียบร้อยไม่ได้ไปไหนกันเลยทีเดียวนะฮะ
เออไปไปโชว์ตำรวจ ทองหล่อมา
ให้ทองให้เขาช่วยอ่าเพื่อน
วัดถนน
เพื่อนๆเนี่ยไม่รู้ผมขับมอเตอร์ไซค์ล้มนะครับตอนนี้ก็ออกทริปมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะเบรกไว้ก่อนนะครับผมก็วันนี้นะครับมันมีอย่างหนึ่งนี่เรามาอยู่กันที่บ้านเพื่อนเปาอีกแล้ว
อ่าเพื่อนเปานะครับเปาตอนนี้ทำมาหารายได้เสริม
รายได้เสริม
อีกอย่างหนึ่งเออ
ฮ่าไม่ธรรมดาจริง
ก็เลยแบบเอ้ยมาดูซะหน่อยเพราะมีทั้งขายปลีกขายส่งเลยดูด้วยว่าทำอะไรกัน
นอกจากขาย
วายแล้ว
เครื่องดื่มที่เป็นไวน์แล้วเนี่ยยังจะมีของพิเศษอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่นอกจากขายเครื่องดื่มแล้วเนี่ยก็มีอย่างอื่นด้วยนะครับ
เอาไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาขายอะไรนะไป
ไป let's go What's up man What's up man
แค่แด นว้าเข้ามาก่อนแล้วเหรอ
เออสวัสดีครับเฮีย
อ้าวสวัสดีครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับคุณเปาวันนี้
สบายดีไหมครับช่วงนี้
สบายดีแต่ว่าก็นะเพิ่งผ่านช่วงโควิดมาก็ยังไม่ผ่านดิยังอยู่ในช่วงโควิดใช่ไหม
เออ อยู่ในช่วงนี้เลย
เอออะ
ก็เรามาดูว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของที่นี่คืออะไรกันวันนี้เปาขายอะไรตอนนี้
ตอนนี้เหรอ ผลิตภัณฑ์ใหม่ก็มีเอ่อ ข้าวเกรียบจากจังหวัดบ้านเกิดก็คือจังหวัดปัตตานี
อ่า
อ่า ข้าวเกรียบเป็นปลาหลังเขียว
ปลาหลังเขียวปลาอะไรมันเป็นทะเลเหรอปลาทะเล
ปลาหลังเขียวเป็นปลาทะเลปลาหลังเขียวแล้วก็เป็นปลาอินทรี
อ่า ปลาอินทรี
อืม
อืมอืม
ซึ่งแถวนั้นน่ะเขาว่ากันว่าทะเลแถวนั้นน่ะยังไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเยอะ
อืม
อาหารใต้ทะเลก็ยังสมบูรณ์อยู่
อื
เพราะฉะนั้น
ม
อาหารที่มันปลากินเนี่ย
อืม
มันจะมีความอุดมสมบูรณ์
อืมเป็นข้าวเกรียบปลานะครับเป็นข้าวเกรียบปลาที่ถ้าเกิดใครเคยกินพวกกรือโป๊ะนะครับที่มันเป็นหนาๆ
ครับผม อ่ะรู้จักเหรอ
นั่น รู้จัก
เออ
เราอยู่แดนใต้เหมือนกันนะ
บ้านผมเรียกกระโป้อ่ะ
ทำไม
กระโป๊ะกระโป๊ะใช่ไหม
ทำไมเหนื่อยวะ
เมื่อก่อนเคยกินไอ้นี้เว้ยลูกชิ้นปลาที่เป็นไม้ละบาทอ่ะใครอยู่ที่สามจังหวัดชายแดนนะครับทักทายกันมาได้ครับ
อืม
หน้าโรงเรียนใช่ไหมจะเป็นวงๆเสียบไม้แล้วก็มีน้ำจิ้มสีชมพู
ใช่ อืม
กินเข้าไปมันจะนุ่มๆครับมันคือลูกชิ้นปลาสมัยก่อนเลยนะแต่เป็นแผ่นๆแล้วก็ฉาบบางหน่อยไปตากแห้งเอามาทอดกลายเป็นข้าวเกรียบ
อืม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  ตั้งแต่เด็กกินตั้งแต่เด็กก็เลย อยากให้คนแถวนี้ได้กิน
ไหนดูหน้าตาหน่อยสิ
อ่าไม่มาดู
อ่า
นี่ไง นี่ไง
<laughs> ไม่ใช่ข้าวเกรียบ
ไม่ใช่โอ้โหแล้วไม่บอก
อันนี้นะไม่ธรรมดานะ
ทำ ทำไมทำไมไม่ธรรมดาครับ
เคยขายต่างจังหวัดมาแล้ว
อ่าแล้วปรากฏว่า
เปาส่งไปแล้วนะเขาไปส่งมาเขาไปส่งมา
เออ
อย่าถามเร็วนะไม่ทัน
เออ
เขาไปส่งมาเว้ยลุงเป็นอัมพาต
อ่า
ขาเดินไม่ได้ขานี่ชาครึ่งล่างชาเลย
อ่า กินเข้าไป
สั่งไปสองถุง
อ่ากินเข้าไปไหม
สบายเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
แขนก็หยิบไม่ได้ชาหมดเลยทั้งตัว
อ้าว นี่นี่ที่บางนา
ที่บางนา
ป้าคนหนึ่งเป็นฝ้า
เป็นป้า
เป็นฝ้าเต็มหน้าเลย
เออเป็นไงบ้าง
เป็นฝ้าสั่งไปกินสองสัปดาห์
อ่าสองสัปดาห์ป้าอะไร
ฝ้าหาย เหลือแต่โค้ง เอาไปสัตว์บ้านแล้วไอ้เหี้ย
เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาขายของให้เพื่อนนะเราไม่ได้ขอเพื่อน
อ่า
อ่าโอเคเราเล่นเล่นกัน
วันนี้เล่นเล่นกัน
เล่นกันเล่นเล่นกัน
ยังงงเลยกูไม่ทันเลย
ถ้าเปานี่นี่ผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะเป็นอ่าข้าวเกรียบในลักษณะแบบนี้เนาะนี่อันนี้คือยังไม่ทอดใช่ไหม
อ่า
ใช่อันนี้เป็นแบบดิบ
โอ้ข้างหลังมีแบบวิธีทอดด้วยนะ
ใช่
น่ารักน่าชัง
อ๋อ
แบบดิบเนี่ยก็จะได้จำนวนมากกว่า
อ่าฮะ
อ่า
สำหรับคนที่แบบว่า จะเอาไปต่างจังหวัดจะเอาไปครอบครัวใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ย
อืม อืมพอพอทอดแล้วมันจะฟูใช่ไหมมันจะฟูมาเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม
อ่า ฟูฟู
ได้เยอะเลยคือที่บอกวิธีทอดนะครับถ้าเป็นรุ่นคุณแม่คุณอะไรเงี้ยเขาทอดไปหมดแหละแต่ถ้าเกิดว่ารุ่นใหม่ๆไม่เคยทำกับข้าวเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงใช่ไหมเอาไปใส่ไมโครเวฟไม่ได้นะครับ
อ่า ใช่
ไม่ได้
<laughs> ต้องทอดด้วยน้ำมันเนาะอันเนี้ย
เพราะว่า
อ่า
อ่า
ด้วยความที่มันเป็นข้าวเกรียบนะมันจะไหม้เร็วมาก
ใช่ อ๋อเหรอ
อืม
แล้วเกิดไฟไฟเบาเนี่ยมันก็จะไม่ฟูขึ้นมามันจะแข็งแข็ง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันมีความยากในความในการทอดอยู่
เออ อ่านี่นะครับพอจากเป็นแห้งๆเนี่ยเวลาทอดเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เป็นฟูๆเหมือนข้าวเกรียบทั่วไปแหละนี่แหละ
อืม
อ่า
อันนี้แสดงว่าเปาทอดเซียนมากเลยนะเพราะว่าทุกแผ่นนี่สีเท่ากันหมดเลยนะ
อืม
อ่าใช่ใช่
ใช่ไหม
เปาทอดมาหลายกิโลแล้ว
หลายกิโลแล้ว
<laughs> ได้มาแค่นี้
เพราะว่าเพราะว่า
ไม่ใช่
<laughs> เพราะว่าอันนี้เขาขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะก่อนที่เราจะมาจะมาถามป๊อปก็คือเป็นเกลียบเปาร้านวายนะครับอัน
อืม
อ่า
นี้นะฮะ อ่า อันนี้ถ้าจะสั่งนี่สั่งยังไงได้บ้างเปา
ก็สั่งใน Facebook ได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้พี่แซมเนี่ยเขาอินเสิร์ตนะ
อ่าเดี๋ยว
ข้อความ
อ่า
จะใส่ไว้ข้างล่างกันใน description นะครับเป็น
อ่า ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ป่ะ
description ข้างล่างดิ
หรือหรือตรงนี้ป่ะ
นี่นี่นี่
ผมไม่ใส่กูใส่ description ข้างล่าง
อะไร
เอาบอกเบอร์โทรเลยเบอร์อะไรเบอร์เบอร์อะไร
อ่ะเบอร์ศูนย์แปดเก้าเจ็ดสามแปดเก้าเก้าห้าสอง
อ่าทั้งปลีกทั้งส่งนะครับก็คือสมมุติว่าจะซื้อไปขายเนี่ยอันนี้คือขายปลีกเนี่ยถุงละเท่าไหร่ตอนนี้
โอเค
ขายปลีกในถุงละยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาททั้งกรอบทั้งนี่เลยนะครับถ้าเกิดใครจะไปทอดเองอ่า
อันนี้ก็ยี่สิบห้าเหมือนกันเหรอ
ใช่
ใช่แต่มันได้เยอะมันได้เยอะ
โอ้นี่ได้เยอะนะเนี่ยได้เยอะนะเนี่ย
อืมถ้าใครจะซื้อแบบซื้อไปทำเป็นอาชีพเสริมเลยเป็นแบบครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโลก็โทรหาพี่เปานะครับแล้วก็คุยราคากันตกลงกันได้นะครับนี่
อืม อ่า
เป็นข้าวเกรียบปลาของปัตตานีใช่ไหม
ใช่ใช่ปัตตานีเลย
อ่าของปัตตานีนะครับนี่ข้าวเกรียบปลาแท้ๆเลย
เฮ้ยแซมสงสัยว่ามันมีน้ำจิ้มด้วยเว้ย
อ่ามีน้ำจิ้มด้วย
น้ำจิ้มนี่คืออะไรอ่ะ
น้ำจิ้มคือของที่ใต้เนี่ยนะ
น้ำจิ้มเนี่ยปกติคนใต้เนี่ยกินข้าวเกรียบเขาต้องกินกินกับน้ำจิ้ม
เออมันเหมือนอร่อยขึ้นน่ะ
อ๋อ
เออมันอร่อยขึ้นมันแบบครบรส
มันเป็นน้ำจิ้ม
เออ
มันเหมือนน้ำจิ้มไก่ป่ะ
มันคล้ายๆน้ำจิ้มไก่แล้วเป็นสูตร
คล้ายๆนะ
เออ
ที่บ้าน
อ่า
ที่บ้าน
โอเค
อ่า
ถ้าขนมไก่ทอดเอ้ยขนมไก่ย่างอ่ะ
อ๋อ
เคยเคยนึกออกไหมที่เป็นรูป
เคี้ยวเคี้ยวไปกลายเป็นไก่ย่าง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เออ
ขนมที่มันเป็นรูปไก่อ่ะ
อ่าอ่าอ่าลูกไก่อ่า
มันมีน้ำจิ้มมาให้ด้วย
อ่าก็อย่างนั้นเลย
เออนั่นแหละอย่างนั้นเลย
เออ มีลองให้ชิมไหมมีลองให้ชิมไหมเพื่อน
มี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 เดี๋ยว
อ่า
เออ
ให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
กัดคำแรก
แข็งฟันหลุดเลย
นี่นะครับคือ homemade มากๆนะครับมัดยางด้วย คือเรา พี่เปาเขาไม่ได้กะทำเปาไม่ได้กะทำแบบเอาไปวางที่ร้านไว้นานๆนะครับ
อ่า
ออเดอร์มาแล้วก็ทอดใหม่นะทอดใหม่ตลอดเลยนี่ดู
ใช่ อืม
homemade สุดๆ
ไปทอดเองที่บ้านเนี่ยแล้วเก็บไว้ได้นานเนี่ยจริงๆแนะนำแบบนี้ได้เยอะด้วยนะยี่สิบห้าบาทเองอ่ะ
ใช่ กินกินตอนไหนก็ได้อยากกินตอนไหนก็ไปทอด
ช่วงนี้โควิดก็นะนั่งทำงานที่บ้านก็
ใช่
ทอดไปก็เคี้ยวกุ๊บกับกุ๊บกับไป
เพลินๆไม่น่าเบื่อ
แล้วก็ พอมันเป็นข้าวเกรียบปลาแท้ครับคืออ่าสมมติว่าเราไปทอดเนี่ยอาจจะขายแบบสามถุงร้อยก็ได้ถุงละยี่สิบห้าก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบดิบอาจจะได้เยอะมาก
อ๋อ
นะซื้อแบบครึ่งกิโลอะไรเงี้ยจะได้เยอะมาก
อ๋อ
คือที่บอกว่าปลาแท้เนี่ยเพราะว่าแป้งน้อยมาก
อ่า
อืม
แป้งอ่ะมีความจำเป็นในการใช้เป็นส่วนผสมก็จริงเพื่อให้เนื้อมันยึดติดกัน
แล้ว ใช่แล้วก็ฟูด้วยฮะ
อืม
แต่มันน้อยกว่าของที่อื่น
อ่าใช่
อืม ก็คือเพราะฉะนั้นรสชาติจะเข้มข้น
เข้มสิ
แน่นอนแน่นอน
อืม
มา
ดูจากในเนื้อข้าวเกรียบอะครับจะมีแบบมีมีเนื้อปลา
อ่าลองดูดิ
มีอะไรด้วยอ่ะอืม
อืมหอม หอมเลยอ่ะ หอมมากอ่ะ
นี่
หอมมากหอมมาก
นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ๆ นี่นะครับ
อืม
ไง
กรอบ
เออหอมไม่ไม่ได้เหม็นคาวนะหอมเลย
กรอบ อืมหอมเคี้ยวมันอ่ะ
อืม
เคี้ยวมันเคี้ยวมัน
อร่อยเค็มๆแล้วก็ออกหวานๆนิดๆเค็มๆมันๆอร่อย
ใช่ใช่ เคี้ยวมัน
สำหรับคนที่ชอบชอบกินข้าวเกรียบปลา อร่อยมาก
อืม
คือมันจะมีหลายข้าวเกรียบเนาะข้าวเกรียบผักผลไม้ข้าวเกรียบเปล่าๆปลาจะน้อยครับสังเกตดูแต่เนี้ย
ใช่
มีน้ำเก๊กฮวยนะอร่อย
เค็มเลย
อ๋อน้ำเก๊กฮวย
อ่า
อืม
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
อืม
ตรงถามเปาอย่างหนึ่งก่อนจิ้ม
อืม อ่ะ
ถ้าจะสั่งเยอะๆได้ไหม
ได้
แบบเนี้ยสั่งสักคุณเปาผมจะสั่งไปขายสักสามโลอ่ะ
อืม
ขายไหมขายไหม
อืม
โหได้
ขายขายขายได้
เอาขายเหมือนกันเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงโทรมาคุยกันแล้วกัน
ได้เลย
อืมอืมตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะครับผม
อืม
อืม
มีทั้งแบบแพ็คเล็กๆนะครับแล้วก็ถ้าซื้อซื้อใหญ่ๆก็ติดต่อได้เลย
อืม
อืม
อืมเฮ้ยอร่อยว่ะเคี้ยวหยุดไม่ได้
เคี้ยวๆไปกลายเป็นไก่ย่างไหม
ไม่เป็นละไอ้เป็นข้าวเกรียบเป็นปลา
ไม่เป็นอ่ะ ก็ข้าวเกรียบนั่นแหละเบน
<laughs> ไม่ดู
เดี๋ยวลองหักก่อนนะ
น้ำจิ้มมีรสเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หวานๆแล้วก็เผ็ด
อืม
มันไม่เหมือนน้ำจิ้มไก่หรอ
ใช่ใช่เป็นสูตรพริกกระเทียม
ๆรู้เลยมันเป็นห้ารสเลยเปรี้ยวเผ็ดหวานอันนี้เค็มๆมัน
อืม
เข้ากันเลย
ๆห้ารสเลย
เหมือน เหมือนที่เปาบอกเลย เห็นมันเหมือนสีน้ำมันเหมือนน้ำจิ้มไก่นะ
อืมอืมอืม
แต่รสชาติมันออกแบบเนยกระเทียมแต่ไม่ได้มีเนยหรอก
อืม
แต่มันเป็นกลิ่นกระเทียมอ่ะกลิ่นกระเทียมแบบหอมเลยอ่ะเหมือน
หอมกระเทียมไหม
เหมือนเหมือนเรากินในขนมปังกระเทียมอ่ะ
อืม
ตอนแรกก็ใช้เนี่ยตอนแรกก็ใช้น้ำจิ้มของ
กินอย่างนั้นเลย
อืม
แม่ปณี แม่ปนีแต่ว่าแกขายหอมอยู่
อ๋อแม่ปณีขายหอมอยู่โอเคก็ก็เลย
ใช่เราเราก็เลยใช้ของแม่ประนอมแต่ว่า
เดี๋ยว
อ๋อแม่
รสชาติมันก็จะพอแม่ประนอมรสชาติมันก็จะแบบรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
แม่ปณีขายหอมแม่ประนอมขาย
ขายน้ำจิ้มไง
หมี
อ๋อโอเค
เออ
เดี๋ยวแม่มาเนียนยืนนั่งกวักหมีเอสซีบีไม่เหรอ
ไม่ใช่แม่มณีแม่ปณี
อ๋อ
แม่ปณี
แม่ปณีแล้วก็แม่ประนอม
อ่าก็เลยก็เลยเปลี่ยนสูตรน้ำจิ้มมาเป็นสูตรนี้
อ้าว อืม
อืมอันนี้เป็นแม่อะไร แม่กูนี่แหละ
แม่ติ๋มเชียงใหม่
แม่ติ๋มแม่ติ๋มเชียงใหม่
แม่ใหญ่ลำปางแม่แสบพิจิตรแม่เบนปัตตานี อย่ามาเร็วสิก็ได้แค่นี้แหละถ้ามาเร็วๆอ่ะ
เฮ้ยผมผมมีคำถามอีกสมมุติว่าคือผมรู้สึกว่าผมติดใจรสน้ำจิ้ม
อ่า
อืม
ผมจะทำยังไงแบบน้ำจิ้มผมไม่พออ่ะ มีมีวิธีไหมโทรมาคุยหลังไหม
โอ้
สั่งน้ำจิ้มอ่ะสั่งได้
<laughs> อืม
ออเดอร์น้ำจิ้มได้
อืม
อ่า
อันนี้พอหนึ่งพอชั่นนี่เป็นไงนะนี่หนึ่งถุงก็กินกับน้ำจิ้มประมาณนี้แหละ
คือน้ำจิ้มเนี่ยผมบอกเลยว่าเข้มข้นมีกลิ่นของกระเทียมหอม
เอออร่อย
อืม
ฟุ้งขึ้นมาในโพรงจมูก จริงๆเออยิ่งตอนแรกเรากินนี่มันมันๆแบบ
กินเข้าไปแล้วน้ำลายเต็มปากเลย เออ
หอมหอมปลาพอเรากินนี้เข้าไปแบบมันเพิ่มรสอ่ะอร่อยมากนะ
คือถ้าเกิดจะกินกับข้าวเกรียบอะน้ำจิ้มต้องมีกลิ่นกระเทียมมาก
อืมอืม
อืม
อันนี้ ลองมาแล้ว
เออเออ
ชิมมาแล้ว ใช้เวลาเป็นประมาณเป็นสัปดาห์กว่าจะแบบ
อืม
อืม
เติมอะไรอะไรเข้าไป
สุดยอด
อร่อย
สุดยอดมากน้ำจิ้มเนี่ย
คุณนึกถึงอะไรรู้ไหมตอนเด็กๆอ่ะคุณกินแบบนี้แหละริมชายหาดแล้วซื้อเบ้าตัวละยี่สิบบาทอ่ะ
เหรอ อ๋อว่าว
เล่นเล่นกับที่บ้าน
อ๋อ
ว่าวอะไรอะ
ว่าวเล็กเหรอว่าวเล็กมึงว่าวเล็กเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เมื่อก่อนเด็กๆต่างจังหวัดอ่ะเราไปเล่นชายทะเล
อ๋อตอนเด็กๆว่าวเล็ก
ว่าวหรือข้าวเกรียบ
ว่าวงู
อ๋อ
อ๋อว่าวว่าว
โอ้ว่าวยาวเนี่ย
เล่นว่าวงูอ่ะ
ว่าวยาวเนี่ย
แล้วตอนตอนนี้ก็ก็ว่าวว่าวอยู่
ทุกวันไม่ใช่ ไม่ใช่ละหาดปากเมงจังหวัดตรัง
อืม
ว่าวงูตัวละสิบบาทวิ่งกันกินข้าว
อ
อืม
เกรียบ
ืม
เล่นน้ำเหนื่อยๆขึ้นมาผ่าแตงโมผ่าแตงโมกินโอ้โห
ยิงข้าวเกรียบ อืม เอาครับใครจะ ซี เอฟ กดเลยนะครับผมตอนนี้กดได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ไลฟ์สดใช่ไหม
ติ๊ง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 
แม่เราต้องได้กิน
ข้าวเกรียบ
กุ้ง
อ้าวเอาไปอย่างนี้แยกย้ายดีกว่า
ก็นี่แหละครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับที่แบบเอามาทำเสริม
เออ
แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเอาไปซื้อไปขายเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยง่ายๆ
อืม
ทอดปุ๊บขายได้ปั๊บเดี๋ยวเราลองดูลองคุยกับพี่เปาได้ครับคุยกันเสร็จก่อนแล้วก็ดูว่าได้จำนวนเท่าไหร่จะไปขายเท่าไหร่ดีเออเนี่ยลองดู
อืม น้ำจิ้มนี้เด็ดมากขอบอก
ลองครับต้องลองไปซื้อชิมแล้วก็ไปลองขายกันดู
อืม เออ
อืม
แล้วว่าจะอร่อยแค่ไหนคือบอกไม่ได้แต่ว่าแบบได้บอกได้แค่นี้ว่ามัน
อ่า
แจ่มแจ่ม
ใช่เดี๋ยวหลังจากนี้หลังจากเราไปกินข้าวเกรียบมาเสร็จแล้วเนี่ยพี่เบนซ์เอาอาหารพิเศษมาให้เรากิน เป็นผลไม้พิเศษเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอ
ตะโก
เอาละครับแล้ววันนี้เพื่อนเบนซ์ก็มีของมาฝากด้วยนะครับผมเป็นของพิเศษ
้
เออแน่นอนอยู่แล้วของจากสวงสวรรค์
เอามัน เอามาแนะนำหน่อยมาแนะนำเพื่อนๆหน่อยมา
ไม่กวดจี้
ใช่มันเหมือนไม่ก๋วยจี้เลยนะเบนซ์
เออนี่ครับนี่ครับ
อ่าอ่า
อันนี้คือลูกมิราเคิลนะครับก็คือภาษาไทยมันชื่อต้นมหัศจรรย์
อ๋อมันมหัศจรรย์ยังไง
มหัศจรรย์ก็คือเขาบอกว่ากินเม็ดนี้แล้วทุกอย่างที่เปรี้ยวมันจะหวานหมดเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองกันดีกว่าเรามาลองกันเลยนะฮะมาลองกัน
เออเออมันเป็นไปได้เหรอวะทุกอย่างที่เปรี้ยวจะมันจะหวาน
เออ นั่นน่ะดิ
ทีนี้ต้นนี้ผมปลูกที่บ้านนะครับปลูกมาน่าจะสี่ปีกว่าละ
อืม
นี่
เหมือนลูกเม็ดก๋วยจี้หรือเหมือนในกูจิเบอร์รี่ที่บอกเออ
เออเออเออใช่
นะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยลองชิมนะครับผมว่าคนที่แบบชอบปลูกต้นไม้อาจจะรู้จักต้นนี้เพราะว่ามันดังมากเมื่อก่อน
อืมอืม
แล้วต้นหนึ่งแพงด้วยเป็นซื้อมาต้นประมาณสักแค่นี้เองนะ
เหรอ อ่า
ร้อยกว่าบาทถือว่าแพงแล้วนะ
อ๋อก็ก็ถือว่าแพง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาลองเลยมา
โอเคมามาลอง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 โอเค อันนี้นะที่เบนซ์เอามาฝาก
นี่ ผมเอามาฝากนะครับก็เลยเอามะม่วงกับมะนาวให้เพื่อนมาลองด้วยกลัวเพื่อนๆจะไม่มีนะ
อ่าแต่ความพลาดคือมะม่วงเนี่ยแม่งไม่เปรี้ยว โคตรมันนะ
มันอม
<laughs> มะม่วงมัน
มันอมหวานไหมมันอมหวานไหม
อร่อยอร่อยอ่ะแบบไม่
อ๋อเหรอ
อร่อยแบบไม่เปรี้ยวอืม
อ๋อ เปรี้ยวอ่าเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็หวานมัน
อืม ใช่
แต่เดี๋ยวพอได้กินอ่ะจะรู้ว่ารสมันเปลี่ยนไปเว้ย
อืมเดี๋ยวเราจะลอง
เอาลองเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวลองสองคนลองสองคนพร้อมกันเลย
เออเดี๋ยวแซมลองเลย เอาปองมาช่วยกันลองไหม
ลองด้วยเหรอ
เอาครับเฮียเฮีย
มากินอะไรก่อน
คนละเม็ดเออต้องกินอะไรก่อน
เอาลองชิมมะม่วงชิมแล้วใช่ไหม
มะนาวหรือมะม่วงตกลง
ได้หมดเลย
ไม่มะม่วงมันไม่เปรี้ยวไง
เอาชิมก่อนนะเมื่อกี้ได้ลองไปแล้วใช่ไหมว่ามะม่วงรสชาติเป็นไง
ใช่
อ่าโอเค
ลองได้ลองมะนาวเลยไม่เราต้องกินอะไรก่อนลองกินมะนาวหรือ
กินเม็ดก่อนกินเม็ดก่อน
เป็นนี่ก่อน
กินเม็ดนี้ก่อนกินให้เสร็จเรียบร้อยเลย
เอาหัว เอาหัวออกก่อนนะ
กินเลยนะกินเลยนะ
โอเคกินเลย ขนาดเม็ดนี้ก็อร่อยแล้ว
มันมีเม็ดข้างในด้วย
มีก็
ต้องเคี้ยวไหม
อ่าเหมือนกับเอาให้มันทั่วๆลิ้นอ่ะ
อืม
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
หมายถึงเม็ดเนี่ยต้องคายทิ้งไหม
เดี๋ยวคายทิ้งแต่ว่าเอาเนื้อมันอ่ะ
อืม
รสชาติคุ้นๆเหมือนมะยงชิดเลย
เฮ้ยอร่อย
อ่าใช่ใช่คล้ายๆมะยงชิดแต่เนื้อน้อย
อร่อย
อืม
มันจะเปรี้ยวๆหวานๆใช่ป่ะ
อืมใช่
อืมอร่อย
อร่อย
เอาเม็ดเนี่ยอร่อย
ไปเลยได้ไหม
อืม
กลืนก็ได้
ไม่เกิน
โอเค
<laughs> อ่ากินเสร็จเรียบร้อยอ่ะเม็ดหน้าตาเป็นไงดูดิ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยครับ
อ่า
จากสีแดงๆนะเนี่ยออกมาเรียบร้อยแล้ว
นี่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  อืม
เนี่ยก็เหมือนกับเราเอาสารที่ในลูกมันอะไปเคลือบอ่ะลองกินมะนาวดู แล้วบอกรสชาติว่าเป็นยังไง อย่าเพิ่งกลืนนะเอามึงลองดูเป็นไงรสชาติ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดังขนาดนั้นเลยเหรอ
เวอร์
เฮ้ยแม่งมันหวานมากเว้ย
เฮ้ยคุณเวอร์
เฮ้ยมันหวานเกินอ่ะมันมันหวานแบบหวานแบบ
จริงเหรอ เฮ้ย
หวานชิบหายอ่ะ
เฮ้ยบ้า
เหมือนน้ำตาลอ้อยเลยกินดูเอาไม่เชื่อกินดู
พูดเป็นเล่นไป
ไอ้เหี้ย
เป็นไงเป็นไง
เอ๋ย ทำไมวะ
เอากินมะนาวกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ยกินมะนาวกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยแปลกว่ะ เดี๋ยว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 
เฮ้ย
มันกินได้ต่อใช่ไหมเนี่ยกินได้ต่อไหมอันใหญ่เลยนะขออันใหญ่เลยนะ
ได้เลยได้ได้เลยโอ้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ขออันใหญ่นะ เออ
อุ้ย
มึงลองเคี้ยวดิ
อร่อยว่ะ
อุ้ยกินมะนาวเปล่าๆเลยเหรอ
หวานเจี๊ยบ
อร่อยว่ะ
เอาติดใจกันใหญ่เลยเว้ยเฮ้ย
เฮ้ย หวานน่ะ
เอาติดใจกันใหญ่เลยเว้ยเป็นไง
กินมะนาวโดยที่แบบไม่ต้องแบบทำหน้าอย่างนี้เลยนะ
เออ เฮ้ยคุณคุณเมคหรือเปล่าเนี่ยคุณแบบแสดงหรือเปล่าแสดงเก่งหรือเปล่า
เฮ้ยผมไม่ได้แสดงเว้ย
เออมันจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆอมกัน
ไม่ไม่
อืม
มันหวานอ่ะ
ใช่ไหม แบบเรียกน้ำย่อยอ่ะ
มันรู้สึกว่าจะเปรี้ยวแต่ว่า
แต่มันหวาน
มันหวานอ่ะ
หวานเหมือนมะม่วงมะม่วงสุกอ่ะ
อืมอืม
อะไรทรงๆนั้นอ่ะ
อ่ะลองกินมะม่วงดูดิ จากที่จากที่รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆมันๆอ่ะจะเป็นยังไง
หวานด้วย
แต่ของแต่ส่วนใหญ่นะยิ่งเปรี้ยวยิ่งอร่อย
อืม
ผมขอมะนาวดีกว่า
แต่มะม่วงอะหวาน
หวานเลยเหรอ
อืม
มะม่วงหวานเลย มะม่วงเป็นฝรั่งสุกแล้วอ่ะ
มะนาวก็หวาน เนี่ย
อืม
โอ้โหโอ้โหเคี้ยวมะนาวแบบนี้หรือเปล่าคุณไปเอามะนาวหวานมาหรือเปล่าเนี่ย
มะนาวหวานมันมีที่ไหนล่ะคุณ
แต่มันก็ยังแบบเป็นกลิ่นมะนาว
อืม
เออ
แต่มันแค่ไม่เปรี้ยว
แต่หวานอ๋อผมนึกแล้วแล้วมันหวานเหมือนอะไร
อะไรวะ
ไอ้ลูกอมสมัยก่อนที่มันอมแล้วมันจะแกนมันจะเปรี้ยวมากๆอ่ะแต่ข้างนอกมันจะหวานอ่ะ
สีส้มๆมาเหรอ
เออที่มันกินแล้วตอนแรกมันจะหวานก่อนเว้ย
ลูกอมมะนาวใช่ไหมอ่ะ
เออแล้วพอพอความหวานหมดอ่ะมันจะเจอความเปรี้ยว
เออ
ซึ่งไอ้ความหวานข้างนอกนั่นแหละคือรสนี้เลย
นี
อืม
เออก็ใช่นะ
่
เหมือนลูกอมอ่ะ
ก็ใช่นะเออ
อืมเหมือนลูกอม
อร่อยซะงั้น
รู้สุดยอดเลยว่ะ
อร่อยซะงั้นเป็นไงเป็นไง
เยี่ยมเลย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
มิราเคิลมิราเคิล
มิราเคิลนะครับสุดยอดนะครับเชื่อบ้างกินเบียร์ยังหวานเลย
อืม
อ๋อเหรอ
มันไม่ใช่ของเปรี้ยวอย่างเดียวอะไรก็ได้ที่กินเข้าไปจะหวานหมดเลย
ไม่แล้วแล้วมิราเคิลนี่มันปีนี้มันออกลูกกี่ครั้งเนี่ย
งงเลย ปีละครั้งเดียว
อ๋อปีละครั้งเดียวด้วย
ปีละครั้งเดียวแล้วดอกมันหอมด้วย
เหรอ
ดอกมันหอมคล้ายๆหอมหมื่นลี้มึงเคยไป
เฮ้ย
เชียงรายไหมอร่อยไหม <laughs> มันจะออกแบบ
เมื่อกี้อะที่กินมะม่วงอ่ะมันไม่ได้หวาน
อ่า
มันมัน
อ่า
มันหวานนิดเดียวมันเปรี้ยวนิดๆอันนี้คือเปรี้ยวแม่งหายไปเลยเว้ยแม่งหวานอย่างเดียวบ้าบอมาก
เออ <laughs> ใช่มันจะหวานไปเลย
แม่งหวานอย่างเดียวมันก็ไม่มีนะหวานเจี๊ยบเลย
ลิ้นเพี้ยนอ่ะมันเหมือนลิ้นเพี้ยนโอ้โหนี่เอาเทสใหญ่เลยเว้ย
อืม
นี่ผมมาแกล้งพวกคุณนะโอ้โหดู
อยู่ หรือว่าลิ้นผมเสียไปแล้ววะ
อร่อยวะ
กินมะนาวใหญ่เลย
เฮ้ยลิ้นผมเสียผมว่าลิ้นผมเสียแน่
บอกแล้วนี่ถ้าเกิดไม่มีอะไรกินไม่เอามะนาวมาผ่ากินเลยเนี่ยอร่อยเลยกับลูกเนี้ย
ไปเปาโลโชคชัยสี่ดีกว่า ไปโรงพยาบาลดีกว่าเหี้ยว่าลิ้นพังแล้ว
สุขภาพเหรอ
ลิ้นพังแล้ว
เออบอกแล้ว
อืมอืมโอเค
อืมอืมอืม
งงสิครับโอ้โหเฮ้ยใจเย็นครับจะหมดแล้วครับผม
เหมือนหิวอะ
กลมกล่อมไหมกลมกล่อมไหม
อร่อยอร่อยมาเยอะ
ทุกอย่างแม่งกลมกล่อมหมดเลย
เหมือนลูกกวาดเลยกินเหมือนลูกกวาด โอเคสำหรับใครชอบคลิปเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับผม
สำหรับวันนี้นะครับนี่อาชีพเสริมง่ายๆนะครับ ข้าวเกรียบข้าวเกรียบไปลองกันดู
อ่า
ครับสวัสดีครับ